โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลลีกของนอร์เวย์ครับชาร์ปบอกทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับโรเซนบอร์กอันดับแปดชาร์ปบอกสิบสามแต้มจากการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้แปดเกมล่าสุดบุกชนะเฮาเกซุนมา สองหนึ่ง นะครับคริสเตียนมิเชลเซนกุนซือมีผู้เล่นกันหลักอย่างเซฟานโยฮันเซนเยเป้แอนเดอร์เซนนะครับแนวรุกโอมาแซซอนเดอร์โฮมลุนนะครับกองหน้าเป็นเฮนริกเมสเซอร์ครับเจอกับโรเซนบอร์กสิบเจ็ดแต้ม เกมจากการชนะห้าเสมอสองแพ้หกนะครับเกมล่าสุดก็ฟอร์มดีครับเปิดบ้านเบียดชนะออสมา หนึ่งศูนย์ นะครับอัลเฟรดโยฮันสันกุนซือชาวสวีเดนครับมีผู้เล่นการหลักอย่างเอ็ดเวิร์ดแท็กเซ็กแล้วก็ซันเทวานฮาเซนคุมตรงกลางนะครับแนวรุกก็เยสเปอร์ไรทานมาริวุสซีเวอร์เซนกองหน้าเป็นโนอาโฮนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันชาร์ปบอกเอาชนะไปกลับในบ้าน ห้าสอง เกมเยือน สามศูนย์ แน่นอนก่อนเกมเขายังมองชาร์ปบอกเป็นต่อคือฤดูกาลที่แล้วโรเซนบอกแย่จริงๆนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ดีขึ้นสวนทางกับชาร์ปบอกฟอร์มแย่จริงๆนะครับนี่เล่นมาสิบสามนัดแพ้ไปถึงแปดเกมครับเกมแบบนี้วัดใจโรเซนบอกดีกว่าครับภาพรวมฤดูกาลนี้ดีกว่าครับจะบุกมามีแต้มแน่ไม่เสมอก็บุกชนะเลยนะครับให้เชียร์โรเซนบอกเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย